สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับพอดีมีเพื่อนๆจากในคอร์สนะครับถามมาบอกว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเราทำตามตัวอย่างแล้วนะ มันก็จะได้เป็นหน้าใหม่ขึ้นมาแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นหน้าหลักยังไงนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอ่ะโอเค ตอนนี้เนี่ยหน้าหลักของผมเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าต่างๆนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะ แล้วในกรณีถ้าสมมุติว่าเราต้องการหน้านะครับ หน้านี้ Copy นะครับ แล้วผมก็ หน้าที่ทำใหม่ก็คือหน้านี้นะครับ Home สามเนาะอ่ะแบบนี้ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนหน้านี้เป็นหน้าแรกจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวคอยเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะอ่ะถ้าเราต้องการเปลี่ยนหน้านี้เป็นหน้าแรกจะทำยังไงดีนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยเนาะก็มาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับที่ setting นะครับ แล้วก็เลือกที่ leading นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับก็มาเลือกนะครับในส่วนของตัว home page นะ ตรงนี้นะครับเป็น home สามนะ อยู่ไหนล่ะเนี่ยอ๋ออยู่นี่นะครับ นี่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  home สามนะครับ เท่านี้เองนะครับ แล้วก็กด save ไปนะเขาก็จะเปลี่ยนให้เราแล้วนะครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่าเออไม่อยากเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็กดกดกลับไปได้นะครับ ในกรณีที่เราแบบว่าโอ้เบื่อหน้าตาเว็บเดิมๆแล้วอยากทำเว็บหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำให้เสร็จก่อน แล้วก็สามารถเปลี่ยนแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือกดปุ๊บเขาก็กดปั๊บแล้วก็เปลี่ยนนะครับเขาก็จะเปลี่ยนหน้าให้เราได้เลยนะโอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ พอดีผมทำอันนี้ขึ้นมานะครับ อีกหน้าหนึ่งเนาะมีคนถามมาว่าอยากได้รูปแบบอื่นได้ไหมนะส่งตัวอย่างมาให้ดูนะครับ แล้วก็อยากได้แบบนี้นะครับ ก็ทำได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะเพราะว่าในส่วนของตัวเว็บเราเองเนี่ยเราปรับยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือได้เต็มความสามารถของเขาเลยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจคอร์สเรียนนะครับ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะให้ทำให้เลยก็ได้นะครับ ดูรายละเอียดข้างใต้วิดีโอได้เลยนะครับ หรือจะเข้ามาที่นี่นะครับ cap dot okd dot com นะครับ แบบนี้ แล้วก็มาดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ หรือว่าทักเข้ามาถามทางไลน์ก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ